สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาแล้วครับ มาแล้วโค้งมรณะ เจ้าพ่อปู่โทน ตอนที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเนื้อหา เริ่มกันเลยนะครับ ผมชื่อเทิงครับ ผมชื่อเทิง ขอสงวนนามสกุลไว้ก่อน ผมเป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อมาเกือบสิบห้าปีแล้ว วิ่งทางไกลเป็นประจำตั้งแต่เหนือจรดใต้ จากภาคอีสานสู่ภาคตะวันออก ผมเคยหลับในหลุดโค้ง น้ำมันรั่วยางระเบิดเจอมาหมดแล้ว แต่ไม่มีครั้งไหน ที่ลืมไม่ลงเท่ากับคืนหนึ่ง ตรงโค้งเจ้าพ่อปู่โทน ก่อนหน้านั้นผมเคยได้ยิน เรื่องเล่าเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละครับ ว่าโค้งนั้นมันแรง มีคนตายเกือบพันศพในรอบสามสิบปีที่ผ่านมา บอกต่อกันมาว่าเสียงบีบแตรคารวะ คือการขอพรเพื่อให้เดินทางปลอดภัย และเอาชนะคำสาปที่ลือกันว่า คนใหม่จะต้องมาตายแทนคนเก่า ให้คนเก่าไปเกิดวนเวียนกันไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น แต่ผมก็คิดว่ามันแค่เรื่องเล่า เรื่องหลอกเด็ก เรื่องของคนขี้ขลาดตาขาว จนกระทั่ง วันหนึ่ง วันที่ผมต้องไปวิ่งงานผ่านถนนเส้นนั้นในคืนฝนตก คืนที่เปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาล ฝนตกตั้งแต่บ่ายรถ ผมบรรทุกเหล็กเส้นเต็มคัน กำลัง จะส่งของเข้าไซต์งานที่จังหวัดแถวภาคตะวันออก ป่ารกข้างทางขับขึ้นเขาลาดเอียง ตอนนั้นมันดึกมากแล้วเกือบตีหนึ่ง ผมขับคนเดียว ตามปกติเปิดเพลงลูกทุ่งหมอลำเบาๆ พอให้ ไม่หลับใน พอถึงโค้ง ที่ล่ำลือกันนั้น ผมเหลือบเห็นป้ายไม้เขียนว่าศาลเจ้าพ่อปู่โทน ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีพวงมาลัยแห้งพันกันแน่นกับเสาไม้เก่าๆ ตามมารยาทผมก็บีบแตรแป้นแป้นแป้น สองสามทีนึกในใจตามนิสัยคนบ้านนอกอย่างผมว่า อย่าหาว่ารบกวนเลย เจ้าพ่อปู่โทน ผมก็แค่ทำตามคนอื่นๆเท่านั้น แต่ไม่ถึงสิบวินาทีหลังจากนั้น รถที่ผมขับมาดีๆมันสั่นเหมือนมีคนเขย่าแรงๆทั้งที่ลมไม่มีสักนิด เสียงลมแหลมพัดเฉือน ผ่านหูผมไป เหมือนเสียงหวีดร้องของคนหลายคนในคราวเดียวกัน แล้วก็พวงมาลัยติดกึก เสียงล้อบดถนนดังลั่น ลากยาวไปเกือบ เสียดสี ที่เสียววาบจนสันหลังแทบ แข็งเป็นหิน ล้อถลายเข้ากับโค้งด้วยความเร็วแบบ ไร้สาเหตุ ราวกับพื้นถนนแปรเปลี่ยนเป็นลานน้ำแข็ง ทันใดนั้นเบรก ก็ถูกเหยียบ อีกครั้งเต็มแรง แต่มันไม่ตอบสนอง พวงมาลัยที่เคยควบคุมทิศทางได้ กลับนิ่งสนิทมันเย็นเฉียบในมือ ดังโลหะ ตายแล้ว ดวงตาของผมเบิกโพลง เงาสะท้อนของต้นไม้ข้างทาง ไหลผ่านกระจก หน้าเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนแทบกลืนหายไปกับแสง ราวกับมีแรงบางอย่างมหาศาลที่มองไม่เห็นกระชากรถพุ่งทะยานออกนอกเส้นทาง เสียงยางบด ไหลทางกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงรัวเหมือนกลองศึก มือสองข้างสั่นระริก ผมพยายามประคองพวงมาลัยที่มันไม่ตอบสนอง ใจลึกหวังเพียงให้มันหยุดหยุดสักนิด แต่อะไรก็ไร้ประโยชน์ แล้วเสียงแรกก็มาถึงเสียงเหล็กกระแทกกับบางสิ่งอย่างรุนแรง เสียงดังโครม ราวกับทั้งโลกแตก ร้าวเป็นเสียงๆ แรงกระแทกเหวี่ยงร่างผมกระแทกเข้ากับ เบาะ กระจกหน้ารถกระเด็นออกเป็นเสียง เสียงแตกของมันแหลมสูงเหมือนกรีดร้อง ของบางสิ่งที่เจ็บปวด ช่วงเวลาเพียงเสี้ยววินาทีกลายเป็น นิรันดร์ทุกอย่างหมุนคว้าง ไร้ทิศไร้ทางไร้น้ำหนัก ราวกับร่างของผมถูกเบี่ยงลอยออกไปในความมืด สติพร่าเลือน เศษกระจกกระจายอยู่ในอากาศเหมือนดาวตกที่ไม่มีทางหลบ แล้วทุกอย่างก็เงียบลง โลกทั้งใบดับวูบราวกับสวิตช์ทุกดวงในจักรวาลถูกปิดพร้อมกัน ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีลมหายใจ มีเพียงความว่างเปล่าและความรู้สึกสุดท้ายที่ผุดขึ้นมาในใจของผม นี่มันยังไม่ถึงเวลา มันยังไม่ถึงเวลา จบในตอนที่หนึ่ง โปรดติดตามในตอนตอนที่สอง ซึ่งจะเป็นตอนจบว่าผมคนชื่อเทิงนี้ เขาจะได้พบกับความจริงอะไรบ้างในความตาย สวัสดีครับ พบกันใหม่